ช่วงนี้ผมเล่นแรงเจอแต่คนเล่นคา เก้าสิบแปด สับยิงกับหมูสับแม่สับไม่พักจนคิดว่าผมเป็นหมูมั้งผมก็เลยเล่นตามบ้างนะครับทีนี้ผมก็เลยสับไม่พักบ้างแต่คามันมีอยู่ห้านัดใช่ไหมครับคุณผู้ชมเวลาผมยิงไปแป๊บเดียวก็หมดแล้วแล้วทีนี้การเปลี่ยนแม็กของคามันนานนานนะครับเรียกว่านานมากๆวันนี้ผมก็เลยจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนแม็กคาให้มัน reload ไวกว่าเดิมเป็นวินาทีเลยนะครับเรียกว่า reload ไวมากๆทีนี้เรื่องการยิงกระสุนห้านัดก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลย
Token Tower Booyah Fist ถึงเวลาของ skin หมัดใหม่ สีเหลืองส่งท้าย Booyah Day กับ skin หมัดสุดเท่ ที่มาคู่พร้อมกับ ยู เอ็ม พี Level เจ็ด และท่าทางสุดพิเศษ Limited Edition จาก skin ต่อเนื่องของปืน ยู เอ็ม พี เท่านั้นระยะเวลาของกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สี่ ธันวาคม เจ็ด วันจัดหนักจัดเต็มกับ skin Booyah Fist Token Tower ที่คุณไม่ควรพลาด ร่วมสนุกได้ที่ Free Fire และ Free Fire Max ที่ Garena Free Fire Thailand
หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมสอนเรื่องการ reload ไปใช่ไหมครับก็จะมีคอมเมนต์อารมณ์แบบด่าว่าผมรู้แล้วครับพี่พี่ไม่ต้องสอนก็ได้ใครๆก็รู้ทั้งนั้นพี่อย่างโง่ดิอันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจนะครับแต่ผมแค่อยากจะบอกว่าคนที่รู้แล้วอาจจะเข้ามาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็มีนะครับและที่สำคัญคนไม่รู้มีอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยผมก็สอนให้คนที่ไม่รู้และคนที่อยากรู้เพิ่มเติมละกันนะครับแล้วคลิปที่แล้วผมใส่ skin ลูกซองม่วงไปใช่ไหมครับคนก็เลยคิดว่ามัน reload ไวนะครับบางคนกดข้ามไงไม่ดูอธิบายให้จบนะครับก็เลยอาจจะงงๆพลาดไปนิดนึงซึ่ง skin มันไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับมันเกี่ยวก็เถอะแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวช่วงการตัดแอนิเมชันนะครับตอนช่วงต้น reload ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในส่วนของเรื่องการ reload คาแล้วกันนะครับรอบนี้อย่ากดข้ามนะครับสำหรับคนที่ชอบดูกดข้ามแล้วไม่เข้าใจนะครับดูให้เต็มๆนะครับจะได้เข้าใจคำอธิบายที่แบบครบถ้วนสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูการ reload คา เก้าสิบแปด แบบเต็มๆโดยที่ไม่ตัดแอนิเมชันเป็นการ reload ที่แบบธรรมดาเลยนะครับไม่ใช้สูตรใดๆทั้งสิ้นนี่นะครับการ reload อ้าวทำไมหมัด Booyah ของผมติดตรงที่ปืนนะครับสงสัยหมัดจะถือกระสุนไม่ได้นะครับเลยต้องถอดออกก่อน <laughs> มีแบบนี้ด้วยนะครับนี่นะครับลองดูอีกทีนึงนะครับจะเห็นว่ามัน reload ค่อนข้างช้านี่คือการ reload แบบแอนิเมชันเต็มๆนะครับก็จะช้าๆประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวมาลองการ reload แบบตัดแอนิเมชันกันบ้างนะครับว่ามันจะเร็วเท่าไหนและมันจะตัดแอนิเมชันช่วงไหนกันบ้างนะครับลองดูดีๆครับนี่นะครับมันจะตัดแอนิเมชันช่วงการใส่กระสุนเข้าไปนะครับแล้วก็ reload ไวมากๆลองสังเกตข้างบนขวาดูนะครับอีกรอบนึงนะครับเห็นไหมครับว่ามันตัดแอนิเมชันออกไปแล้วก็ reload กระสุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือคา เก้าสิบแปด นะครับเรียกว่า reload ไวพอๆกับปืนธรรมดาทั่วไปเลยนะวิธีการ reload ไวหรือการตัดแอนิเมชันให้มันไวขึ้นมีด้วยกันทั้งหมดสี่วิธีนะครับสำหรับวิธีที่หนึ่งนะครับให้เรากด reload แล้วกดกระโดดเห็นไหมครับว่ามันจะไวขึ้นนะครับลองดูอีกทีนึงครับกด reload แล้วกดกระโดดเพียงแค่นี้ก็ตัดแอนิเมชันได้แล้วนะครับในช่วงการ reload ต่อมานะครับวิธีที่สองก็คือให้เรากด reload แล้วก็กดนั่งนะครับมันก็จะเร็วเท่ากันเลยนะครับสำหรับสองอย่างนี้ตัดแอนิเมชันเท่ากันกด reload แล้วกดนั่งนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับว่ามันเร็วเท่ากันเลยส่วนวิธีที่สามนะครับก็ให้เรากด reload แล้วกดนอนนะครับซึ่งวิธีนี้ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวตายเอานะครับเดี๋ยวจะวูบนะครับ ลุกยากด้วยนะครับกด reload แล้วกดหมอบนะครับมันก็จะไวขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ไม่แนะนำส่วนวิธีสุดท้ายนะครับให้เรากด reload แล้วกดวิ่งแล้วก็กดเดินนะครับมันก็จะตัดแอนิเมชันไปเหมือนกันนะครับนี่นะครับให้เรากด reload กดวิ่งแล้วก็ตามด้วยเดินนะครับเห็นไหมครับมีทั้งหมดสี่วิธีนะครับแต่จริงๆแล้วเราก็ใช้อยู่สองวิธีนั่นแหละครับก็คือการกด reload แล้วกดกระโดดนะครับกับการกด reload แล้วกดนั่งแค่นี้นะครับจำไว้สองวิธีจริงๆอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับอาจจะเป็นแบบอ่าเป็นการ reload กดยืน reload กดนั่งยืนยืนนั่งอะไรเนี่ยแล้วแต่นะครับแต่จริงก็คือใช้แค่สองวิธีแรกก็พอแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการ reload ให้ตัดแอนิเมชันแบบไวๆ reload ไวๆนะครับไหนๆก็คุยเรื่องการตัดแอนิเมชันกันแล้วนะครับทีนี้มาคุยเรื่องการสับยิงกันบ้างนะครับซึ่งหลายๆคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับการสับยิงอยู่นะครับที่คิดว่ายิงไวมันเลยไม่ต้อง reload ปืนจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองยิงก่อนนะครับหนึ่งเม็ดเห็นไหมครับว่ามันทำการ reload ใส่กระสุนไปเม็ดหนึ่งนะครับถึงจะยิงใหม่ได้ทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็คิดว่ายิงสับยิงสับยิงสับแบบนี้มันทำให้เรายิงไวนะครับเรียกว่ายิงต่อเนื่องได้โดยที่เราไม่ต้อง reload กระสุนแบบครั้งแรกนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับผมจะลองยิงให้ดูนะครับยิงสับแล้วก็กลับมาเห็นไหมครับมันก็ไม่ต้อง reload นะครับต่อให้เราไม่ยิงไวก็ตามแต่ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่าการสับไวนะครับก็คือเราต้องยิงและสับไวนะครับมันจะตัดแอนิเมชันตอนช่วงการใส่กระสุนเม็ดเดียวเข้าไปนะครับมันจะไม่ต้องใส่กระสุนแล้วก็ยิงต่อได้เลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรายิงแล้วเราสับช้าใช่ไหมครับปุ๊บแล้วเรากลับมาจะยิงไวไม่ได้นะครับเราจะต้องใส่กระสุนเข้าไปใหม่เพราะว่าเราสับช้ามันเลยไม่ตัดแอนิเมชันช่วงการ reload เม็ดเดียวให้นะครับเหตุผลก็ประมาณนี้ที่ทำให้เราไม่ต้องยิงแล้วชักแม็กตอนเม็ดเดียวนะครับก็คือเราต้องสับไวนั่นเองสับเป็นอะไรก็ได้นะครับหลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม กับ Barrett มันจะสามารถใช้วิธีนี้ช่วยให้ reload ไวขึ้นได้ไหมเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูนะครับสำหรับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ลองดูแบบไม่ใช้แอนิเมชันในการเข้าช่วยก่อนนะครับนี่นะครับก็ reload ค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับไวกว่าคาแน่นอนนะ reload ไวกว่าเยอะเลยนะครับอันนี้คือแบบไม่ตัดแอนิเมชันนะครับเดี๋ยวมาลองแบบตัดแอนิเมชันให้ดูนะครับนี่นะครับถ้าเกิดว่าฟังจากเสียงมันก็เท่ากันนะผมคิดว่าไม่ได้ต่างกันเลยนะครับเรียกว่าไม่มีผลนะครับสำหรับการช่วยตัดแอนิเมชันฟังจากเสียงแล้วพอๆกันเลยนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับเพื่อความมั่นใจแล้วกันอันนี้แบบไม่ตัดแอนิเมชันนะครับความไวประมาณเท่านี้แล้วเดี๋ยวลองดูแบบตัดแอนิเมชันนะครับนี่นะครับแบบตัดแอนิเมชันก็พอๆกันเนี่ยผมว่าไม่ต่างสำหรับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับเรียกว่าแทบไม่ต่างเลยเดี๋ยวมาดู Barrett กันบ้างนะครับว่ามีความแตกต่างไหมลองมาดูแบบไม่ตัดแอนิเมชันกันก่อนนะครับก็ถือว่าค่อนข้าง reload ไวอยู่นะครับเรียกว่าไม่ต้องใช้ก็ไวนะครับเดี๋ยวลองมาใช้กันดูบ้างนะครับแบบตัดแอนิเมชันก็ไม่ต่างเหมือนเดิมนะครับเรียกว่าใช้ไม่ใช้ก็ไม่มีผลนะครับเรียกว่า reload เท่ากันสรุปแล้วตระกูลสไนผมคิดว่าคาสามารถใช้ได้นะครับส่วนปืนอื่นไม่ต้องใช้ก็เหมือนกันนะครับเรียกว่าใช้ได้แต่คาแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการตัดแอนิเมชันในการ reload แบบนี้นะครับแต่เรื่องการสับยิงใช้ได้ทุกปืนนะครับสับไวจะไม่ต้องชักแม็กสับช้าจะต้องชักนะครับไม่ได้เกี่ยวกับยิงไวหรือว่ายิงช้านะครับเกี่ยวที่ว่าสับไวตามนี้เลยนะครับหลายๆคนสงสัยไหมครับถ้าเกิดว่าเรายิงธรรมดาแล้วเราไม่สับปืนแต่เรา cancel ด้วยการกระโดด cancel ท่าแอนิเมชันด้วยการนั่งแทนมันจะทำให้เรายิงเร็วขึ้นหรือเปล่าสำหรับการใช้คาผมสงสัยมากเลยนะครับผมจะมาทดสอบให้ทุกคนดูว่าเราสามารถยิงคาด้วยความเร็ว แบบไม่ต้องสับได้ไหมลองดูการยิงแบบธรรมดากันก่อนนะครับ นี่คือการยิงแบบธรรมดาทั่วไปเลยเห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างช้าถ้าเกิดว่าเราไม่สับยิงนะครับมันต้องชักแม็กก่อนหนึ่งทีประมาณนี้นะครับนี่นะครับมันต้องชักแม็กก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายิงและ cancel ด้วยท่ากระโดดนะครับนี่ครับไม่ชักแม็กเห็นไหมครับไม่ชักแม็กแต่ความไว ก็เท่ากันนะครับ <laughs> มันไม่ชักแม็กก็จริงทุกคนแต่ความไวมันเท่ากันเลยนะครับเรียกว่าไม่มีผลเลยโอ้โห นะครับไม่มีท่าแอนิเมชันก็จริงนี่ครับดูอันนี้มีท่าแอนิเมชันใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าผมยิงและกระโดดนี่ครับไม่มีท่าแอนิเมชันไม่มีนะครับ แต่ก็ยิงไม่ได้นะครับยิงไม่ออกอยู่ดีเพราะว่าเหมือนกับว่ามันต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับ อันนี้คือยิงแบบกระโดดเห็นไหมครับไม่มีท่าแอนิเมชันเลย นี่ครับแต่ว่าความไวในการยิงก็ยังเท่ากับการยิงแบบยิงปกติทั่วไปโดยที่เราไม่ได้กระโดดหรือไม่ได้นั่งนะครับเหมือนกันเด๊ะเลยเพราะฉะนั้นการ cancel ท่าแอนิเมชันมันมีผลแค่บางอย่างเท่านั้นนะครับบางอย่างก็ถึงจะ cancel ก็จริงแต่ความไวอะไรก็เท่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้คนที่ไม่รู้ก็คงจะได้รู้ส่วนคนที่รู้แล้วอาจจะได้รู้เยอะเพิ่มเติมไม่มากก็น้อยนะครับ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เปิดสมรภูมิรบกับการแข่งขัน Free Fire Asia Championship ถ่ายทอดสดสงครามสุดยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกกับการแข่งขันในรอบ Grand Final ทีมใดจะเป็นสุดยอดผู้กล้าคว้า Booyah ถ้วยรางวัลอันทรงเกียรติพร้อมเงินรางวัลร่วมเชียร์ตัวแทนประเทศไทยให้พวกเขาคว้าชัยมาครองส่งกำลังใจเชียร์ไทยใส่เต็มกับ สาม ทีมของประเทศไทยที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายกับทีม ซี จี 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 E Arena ซี จี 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 เปิดศึกอันยิ่งใหญ่ร่วมสนุกไปกับการเชียร์การแข่งขันพร้อมภารกิจพิชิตรางวัลกับกิจกรรมสุดพิเศษแบบจัดหนักจัดเต็มจากทาง Garena Free Fire เชียร์สนุกพร้อมรับไอเทมกับกิจกรรมร่วมสนุกที่รับของฟรีทันทีเมื่อผ่านภารกิจภารกิจที่ หนึ่ง เมื่อผู้ชมครบ ห้าหมื่น คน ภารกิจที่ สอง เมื่อผู้ชมครบ หนึ่งแสน คนเลือกได้ หนึ่ง อย่างจาก สี่ อย่าง และที่สุดของที่สุดกับภารกิจที่ สาม เมื่อคนดูครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน รับไปเลยเลือกหนึ่งอย่างจาก สาม อย่างรับชมพร้อมกันทั่วประเทศผ่านทาง YouTube Garena Free Fire Thailand ช่องทางเดียวเท่านั้นร่วมสร้างประสบการณ์ความสนุกโดย Free Fire และ Free Fire Max กับ Garena Free Fire Thailand